คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร ก่อนจากกันวันนั้นฉันยังจำได้ต่างจำใจ จำใจสัมพันธ์ ต่างโศกสันตื่นตันหัวใจ เธอตื่นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกเมื่อไร จะได้พบกัน อีกกี่วันจะได้สมใจ เธอตื่นตันแต่ฉันนั้นร้องไห้ รู้หรือไม่ใจฉันเศร้ากว่า คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาเร็ววัน อีกเมื่อไร จะได้พบกัน อีกกี่วัน จะได้สมใจ เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร <laughs> ลงเข้านอนแล้วนะคะ ขอให้หลับฝันดีกันทุกคนเลยนะคะ Sweet Dream นะคะคืนนี้ อันนี้ตี 2แล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ตี 2:42จะตี 3แล้วนะคะ เที่ยงคืน 2 ชั่วโมงกว่านะคะเนี่ย เธอตื่นตันเพราะมาก ครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ เพลงเพราะใช่ไหมคะ อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไร จะได้พบกัน เธอให้ไปที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร คิดถึงความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมา คิดถึงคำสัญญา น่าจะมาแล้ววัน อีกกี่วันจะได้สมใจ อีกเมื่อไรจะได้พบกัน เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร ตึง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  Good night นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อยู่บนสกอร์3ท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ Good night นะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝันดีทุกคนเลยนะคะ คุณสุทธิพงศ์ คุณ RIN คุณรินไนนะคะ คุณธินกร นะคะ คุณพัสกร คุณธินกร เธอให้ไป ที่ไหนจะไปนั่น รักฉันมั่นฉันไม่หวั่นใคร Good night.